ญาติโยมทุกคนสาธุชนทั้งหลายท่านผู้ฟังที่ชมรายการ Kampeenews รายการนี้มีประโยชน์นะต่อวัดวาอาราม อาตมาได้เป็นสะพานบุญคืออาจารย์นุชาและคุณแดงเอกคัมภีร์เนี่ยนะเป็นสะพานบุญให้อาตมาภาพทุกวันนี้ อาตมาขอฝากไว้ด้วยโยมในสังคมใบนี้โอกาสหน้าถ้ามีจะมาพูดกันเรื่องตรงนี้ใหม่ นะ
ครับ
วันนี้อาตมาภาพได้ประกอบพิธี ดูลัคนาราศีของฤกษ์ดวงวันนี้แล้วนะก็ให้อาบน้ำมนต์ อาตมาภาพจะพรมไม่ไหวโยมอาจารย์
ครับ
แต่ก็ต้องใช้หัวฉีดนะพ่น
อืม
ถามว่าเปียกไหมเปียก
ครับ
ผมฉีดกับมือผมรู้อยู่เปียก
ครับ
นะเรียกว่าคนเป็นร้อยอ่ะ
อือฮึ
เราต้องเราต้องทำอย่างนี้เพราะมานั่งพรมมันไม่ทั่วแน่ แต่หัวฉีดเนี่ยอาตมาแย่ลงไปในถังน้ำมนต์
ครับ
โอ้โหน้ำมนต์ทั่วประเทศวันนี้อาตมาบอกแล้วนะทุกคนท่านผู้ฟังทั้งหลายนะถ้าอยากจะอาบน้ำมนต์มาวัดประชานี่
ครับ
อาจารย์เจี๊ยบจะอาบให้ทุกคน
อืม
นะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนี่นะอาตมาชี้นิ้วเลย มาเวลาไหนอาบเวลานั้นมาเถอะโยมขอให้มาเถอะอะไรที่เป็นความสุขของญาติโยม อะไรที่ตอบแทนคุณโยมได้อาตมาจะทำทุกวันนี้สังคมเราเนี่ยนะโยมลำบาก
ครับ
ไม่มีที่พึ่งทางใจ
อืม
ก็หวังว่ามาวัดแล้วสบายใจมากราบมาไหว้หลวงพ่อคลี่มากราบองค์ท้าวเวสสุวรรณจวันโนจมหาราโพเทวสุวรรณ แล้วได้มาพบปะหลวงพ่อเจี๊ยบอาจารย์เจี๊ยบได้มาพูดคุยนะได้มาเปลี่ยนบูชาเบี้ยแก้ตะกรุดบ้างเหรียญท้าวเวสสุวรรณบ้างอันเนี้ยมันได้เป็นขวัญเป็นกำลังใจมันใจมันฮึกเหิม
อืม
ใจมันคิดสู้ใจชิดมีกำลังใจได้พรมน้ำมนต์ได้อาบน้ำมนต์เนี่ยไม่ได้สอนให้งมงายเพ้อเจ้อ นะโยมสอนด้วยเหตุด้วยผล นะพระพุทธเจ้าตรัสเป็นพระพุทธพจน์บทพระบาลีว่ามโนบุพพังคมาธรรมา มโนเศรษฐามโนมยาทุกอย่างสำเร็จที่ใจ มีใจเป็นธรรมมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นประธานมีใจเป็นใหญ่ โยมคิดอะไรปรารถนาอะไรให้อาตมาภาพผมให้โยมให้ตายหาโยมก็ไม่รวยถ้าโยมไม่ทำกิน เราอาบน้ำมนต์แล้วไม่ว่าวัดไหนตอนนี้โยมไปอาบเถอะนะถ้าโยมทำชั่วโยมก็ซวยไม่รวยแล้วจะซวยต่างหาก แต่โยมผมน้ำมนต์แล้วไปนั่งกินนอนกินยังไงมันก็ไม่รวยผมให้หมดแม่น้ำทั้งคลองก็ไม่รวยเราเหมือนกับเราเลิกดีเราทำชั่วนะเลิกเขาดีแต่เราทำชั่วยังไงมันก็ชั่ว
อืม
ถ้าเลิกชั่วเราทำดียังไงมันก็ดี
ครับ
ญาติโยมทุกคนสาธุชนหลายเชื่อด้วยเหตุด้วยผล อย่าเชื่องมงาย
ครับ
อาจารย์เจี๊ยบสอนคำไหนพูดคำไหนถ้าไม่เป็นประโยชน์ไม่เกิดคุณเกิดโทษไม่ต้องไปฟัง เราขายความเป็นจริงสอนให้เชื่อด้วยเหตุด้วยผลดังที่พระพุทธเจ้าทุกอย่างวัตถุมงคลไม่ได้สอนให้โยมงมงายท่านผู้ฟังเจ้าขาอย่าดราม่าอาหลวงพ่อเจี๊ยบนะทุกวันนี้อาตมาซาบซึ้ง ซาบซึ้งตรึงใจในพี่น้องประชาชนที่เข้ามาชมรายการ Kampeenews หรือของอาจารย์อนุชาทรงศิริและคุณแดงเอกคัมภีร์ทุกวันนี้มาเป็นสะพานบุญนะมาเป็นสะพานบุญให้อาจารย์เจี๊ยบหลวงพ่อเจี๊ยบ อาตมาบอกได้เลยว่าตั้งแต่บุคคลทั้งสองนี่เข้ามาในวัดประชา วัดประชามีความเปลี่ยนแปลงไม่ได้มีความชิบหายบังเกิดอุบัติขึ้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองวันนี้ถมไปแล้วห้าร้อยหกร้อยคันเพราะได้เงินจากที่อาจารย์อนุชาคุณแดงเอกคัมภีร์เป็นสะพานบุญมาชี้ทางออกบอกทางสว่างให้โยมเข้าใจโยมได้มาทำบุญด้วยโยมได้วัตถุมงคลเอาไปเป็นขวัญกำลังใจอ่าคิดที่จะต่อสู้ค้าขายบางคนล้มล้มได้ก็ต้องลุกได้นะวันนี้มาหาหลวงพ่อเจี๊ยบจะให้ทำอะไรล่ะ จะให้เจิมก็เจิมจะให้เสกก็เสกจะให้สวดก็สวดจะให้พรมก็พรมเพราะอาตมาภาพนี่มันเป็นพระของประชาชนเป็นพระของลูกหลานเป็นพระของญาติโยมโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายที่ฟังนี้อาตมาได้ปัจจัยทุกวันนี้เพราะรายการ Kampeenews โดยอาจารย์อนุชาทรงศิรินำเสนอได้ชี้ทางออกบอกทางสว่างเดี๋ยวถ้าไม่กลับยังไม่กลับจะรบกวนอาจารย์ให้อาจารย์ไปถ่ายหนาบานประตูหน้าต่างสีสันที่ขึ้นแล้วบริเวณข้างโบสถ์เนี่ยนี่ละโยมได้มาทาสีโบสถ์โบสถ์หลังนี้เป็นโบสถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จพระราชดำเนินมาพระราชทานเททองรอพระประธานในอุโบสถหลังนี้นะเสด็จพ่อรอเก้าของเราเนี่ยแล้วก็เสด็จแม่พระราชินีเราเนี่ยนะสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนี่ย แล้วก็ในหลวงของเราเนี่ยนะพ่ออยู่หัวของเราเนี่ยคือสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นะพ่ออยู่หัวของเราเนี่ยนะเหนือเกล้าเหนือเศียรเทิดทูนไว้ โยมท่านเสด็จมาพระราชทานตัดหวายลูกนิมิตได้มาเสด็จพระราชดำเนินมาทรงยกช่อฟ้าเสด็จสองรัชกาลแล้ว วัดประชาเนี่ยหนึ่งเดียวในจังหวัดสมุทรสงครามที่พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามมินทราธินาถบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเททองหล่อพระประธานในอุโบสถ และโดยเฉพาะในหลวงของเราองค์ปัจจุบันนี้มาเป็นประธานยกช่อฟ้าโยม ยกช่อฟ้าแล้วก็ทรงมาเป็นประธานตัดหวายลูกนิมิตในอุโบสถ เมื่อในสมัยก่อนเนี่ยมีลาเกจิพระคณาจารย์ชื่อดังก็คือหลวงปู่คลี่ อาตมาก็ขอฝากไว้ด้วยตรงนี้ว่าโยม ได้มากราบหลวงพ่อคลี่โยมมีทุกข์ในใจยังไงโยมไม่ต้องมาเล่าให้ฉันฟังก็ได้ โยมไปเล่าให้หลวงปู่ฟังสังขารร่างกายหลวงปู่เนี่ยศพหลวงปู่ยังอยู่ในในพิพิธภัณฑ์นะในที่สักการะบูชาอยู่เนี่ยโยมสามสิบสองปีแล้ว หลวงปู่นี่โด่งดังมากโด่งดังในยุคเดียวกับหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหลวงพ่อบุญวัดวังมะนาว ยุคดังยุคเดียวกับหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการาม แล้วก็ดังในยุคเดียวหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแม้แต่หลวงพ่อคลี่เนี่ยหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ยังเคยนะอาราธนานิมนต์ให้หลวงปู่คลี่เนี่ยวัดประชาเนี่ยไปนั่งปลุกเสกที่วัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์โยมในสมัยนั้น อาตมาภาพทุกวันเนี่ยวัดสมภารผ่านไปแล้วสองรูปอาตมาภาพพระครูวิจิตรสรคุณได้ดำริริเริ่มมาเป็นเจ้าอาวาสในรูปปัจจุบัน ก็เลยไม่รู้จะหาปัจจัยทางไหนโยมเห็นไหม มีไหมโยม มีไหมกองลูกไหนที่มันดังได้แต่ถ้าไม่มีคนตีนะถ้ากองลูกนั้นดังเองนะเขาเรียกว่ากองอัปรีจังไรนะโยมนะแต่วันนี้ญาติโยมเป็นคนตีไง ญาติโยมเป็นคนตีตีให้วัด วัด ประชาโด่งดังมีชื่อเสียงเนี่ยเป็นสะพานบุญทุกบาททุกสตางค์อาตมาไม่เอาไปไหนนะอาตมาไม่ได้เอาไปให้คนพ่อคนแม่ก็อาตมาอาตมาไม่ได้ไปมีกิ๊กมีกักมีผู้หญิงมีอะไรไม่เอาไม่มีมีเท่าไหร่ถมวัดหมดมีเท่าไหร่สร้างวัดหมดซ่อมวัดหมดทุกวันนี้ได้ศรัทธามหาชนพี่น้องท่านผู้ชม TikTok นะรายการ Kampeenews เข้ามาชมนะ Kampeenews ได้มาเปลี่ยนเบี้ยแก้เบี้ยแก้ของอาตมาเนี่ยไม่ได้คุยโม้โอ้อวดก็บอกแล้วว่าถ้าไม่จริงสาธุขอให้เวรกรรมวิบากกรรมเนี่ยที่อาตมาภาพพูดไปเนี่ยสิ่งที่ไม่ดีขอมันเข้าตัวอาตมา ในเบี้ยแก้เนี่ยโยมพ่อแม่ครูบาอาจารย์อธิษฐานจิตปลุกเสกมาเนี่ยคืออะไรมั่ง หลวงพ่อรวย หลวงพ่อรวยวัดตะโก อาตมาภาพเอาไปให้หลวงพ่อรวยอธิษฐานจิต เอาไปให้หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนปลุกเสก เอาไปให้หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้ว เอาไปให้หลวงพ่อ พ่อหวนวัดพุทธไทยสวรรค์ เอาไปให้หลวงพ่อเฉลิมวัดพระญาติเอาไปให้หลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อม เอาไปให้หลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้ เอาไปให้หลวงพ่อเฮงวัด พัฒนาวรารามจังหวัดสุรินทร์นี่เสกอธิษฐาน แล้วล่าสุดนี่หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน ผงในตัวเบี้ยนะ หลวงปู่จือวัดเขาตาเงาะอุทุมพรก็ได้อธิษฐานจิตให้อาตมาภาพ นะเดี๋ยวฝากภาพไปให้อาจารย์เขาขึ้นให้ดูว่าจริงไหมที่อาตมาพูดเนี่ยโยมพ่อแม่ครูบาอาจารย์อธิษฐานเบี้ยอธิษฐานผงนะในที่บรรจุในตัวเบี้ยเนี่ยบางคนเอาไปใช้เมื่อวานส่งไปนิวซีแลนด์ไปประเทศอังกฤษนะไปประเทศญี่ปุ่น นะบอกแล้วถ้าอาตมาพูดไปกล่าวไปพูดใดภายใดถ้าไม่จริงขอให้เวรกรรมวิบากกรรมวิ่งเข้ามาหาตัวอาตมาภาพโยมไปต่างประเทศหลายประเทศแล้ว นะไปมาเลเซียไปสิงคโปร์นะไปอ่าฮ่องกงส่งหมดแล้วญี่ปุ่นนะแคนาดานะไปหมดแล้ว นะตั้งแต่เชียงรายลงมาโยมสั่งบูชาทางออนไลน์ทางเน็ต ทุกวันนี้อาตมาถึงบอกอาจารย์อนุชาคบผมอาจารย์อย่าคิดมากนะอะไรก็แล้วแต่เพราะอาตมาไม่ได้จ้างอาจารย์อนุชามาทำข่าวทำอะไรบางทีบางวัดนะท่านไม่ได้เย่อหยิ่งจองหองนะโยมบางทีเวลาไม่มีแกไม่ได้ไปด้วยบางทีคนออกตัวนะให้ตังแกนะอาจารย์มาถ่ายให้หน่อยแกไม่วางแกไปไม่ได้เพราะแกรับปากครูบาอาจารย์พ่อแม่วัดนั้นวัดนี้ไปแล้วแกจึงไปถ่ายทำให้แม้แต่ในป่าในรกในดงนะลำบากยากขนาดไหนอาจารย์อนุชาก็เข้าไป โยมอาตมาภาพได้บุคคลสองคนนี้ อนุชาทรงศิริกาดแดงเอกคัมภีร์เป็นสะพานบุญอาตมาภาพทุกวันนี้ซื้อดินถมวัดทำกุฏิสงฆ์เนี่ยได้เงินเบี้ยเพราะอะไรคนเขาไปใช้แล้วโยมให้โฆษณายังไงถ้าไม่ดีถ้าไม่ใช่ถ้าไม่เป็นไม่เก่งไม่ใช่โยมไม่มีใครมาบูชาหรอกอาตมาภาพได้เงินจากเบี้ยแก้เนี่ยสองปีเนี่ยได้มาห้าล้าน ห้าล้านนี่ก็ยังไม่พอคารนามือนะวันนี้บวงสรวงขอหลวงปู่ขอสิบล้าน นะจะเอามาบูรณะโบสถ์จะเอามาบูรณะกุฏิ จะเอามาบูรณะเสนาสนะภายในวัดอีกหลายอย่างนะคำว่าสมภารแปลว่าสมภาระ สมภาระจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นไม่ได้ สมภารเขาให้มาดูสมภาระให้มาดูแลวัดนี่แหละก็ได้สะพานบุญญาติโยมท่านผู้ชมนี่แหละ บางคนโทรเข้ามาสั่งเบี้ยห้าตัวสิบตัวเอาไปฝังบ้าน บางคนฝากไว้นะโยมนะใครที่มีเสาบ้านหน้าบ้านเหมือนจุดธูปดอกเดียวหลักศาสตร์ฮวงจุ้ยเขาบอกว่าโอยยั่วคนจีนเนี่ยตึงนะเขาบอกโอยยั่วจ้อบ่อยห่อจ้อมีใกล้บ่อยห่อจ้อเซงลี่บ่อยห่อนั่งบ่อยนั่งอีบ่อยไอไรนะเขาไม่มีคนมา ห้างร้านค้าบริษัทต่างๆเนี่ยเอาเบี้ยอาจารย์เจี๊ยบไปใช้ นะไม่ได้โฆษณาว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ขังอย่างนั้นขังนี้ยิงไม่เข้าฟันไม่ออกโยมไปอธิษฐานเองโยมปรารถนาอะไรอธิษฐานเอา แล้วสำเร็จไม่สำเร็จมันอยู่ในตัวโยมโยมมีเบี้ยฉันและโยมต้องเป็นคนดีด้วยต้องปฏิบัติดีต้องมีศีลมีธรรมมีเมตตาด้วยไม่ใช่ห้อยเบี้ยฉันแล้วโยมไปก่อทำระยำความชั่วนะไม่ว่าสิ่งที่ไหนมันก็ไม่คุ้มครองไม่ปกป้องรักษาแต่ถ้าโยมทำดีคิดดีพูดดีปฏิบัติดีมีของดีอยู่ในตัวพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เป็นแรงผลักเป็นแรงบันดาลใจส่งเสริมให้โยมเจริญรุ่งเรืองนะทำธุรกิจก็ก้าวหน้าการค้าก็ก้าวไกลหยิบจับอะไรก็เจริญอาตมาไม่ได้คุยเวอร์เอออวดทุกวันนี้โยมมาบูชาเบี้ยแก้กันไม่ได้หยุดได้หย่อนนะโยมไม่ต้องเชื่ออาตมานะ บางคนบอกว่าร้านเงียบ บางคนทำธุรกิจไม่ดี บางคนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดก็ไม่ไข่เลี้ยงไก่ก็ไม่ขันทำธุรกิจก็ไม่ก้าวหน้าการค้าก็ไม่ก้าวไกล เอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรวะ ดวงเรามันเป็นยังไงโยม บางทีเราต้องเอาเบี้ยแก้เนี่ย เป็นเบี้ยแก้เบี้ยกัน ถ้าเรารู้ไม่ทันเราไม่กันเราไม่แก้ เดี๋ยวมันจะแย่ภายหลัง อาตมาไม่ได้มาปล่อยงูกลางลานวัดมาเล่นปาหีนะมาโฆษณาขายของเป็นพุทธพาณิชย์ อย่าด่ามาอาจารย์เจี๊ยบนะ อย่าด่าหลวงพ่อเจี๊ยบ อย่าไปแซวไปทักอาจารย์อนุชานะ โยมมันเป็นบาปเป็นกรรม เป็นเวร แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่ง โยมอย่าคิดว่าในโลกนี้ผีไม่มีจริง นะ ถ้าใครมาถึงวัดประชาอาตมาจะเปิดภาพให้ดู จะจะจังจังเจ๋งเจ๋งเลย ให้โยมหงายท้องเลย ทุกวันนี้โยมบอกผีไม่มีจริงแล้วโยมทำบุญอุทิศให้ใครล่ะ ใช่ไหมโยมทำบุญอุทิศให้ใคร ถ้าโยมไม่ว่าผีไม่มีจริง อาจารย์เจี๊ยบเนี่ยถ่ายภาพมาติดเนี่ย บนต้นไม้เนี่ยนะ ในโกดังเนี่ยมายืนเลย ข้างต้นไม้ให้เห็นเลย อาตมาไม่ได้มีฌานมีญาณสมาบัติไม่ได้เป็นพระอรหันต์ไม่ได้เห็นกตานะท่านผู้ฟังอย่าดราม่านะ อาตมาไม่เก่ง อาตมาไม่เก่งแต่ว่าอาศัยแผ่เมตตา อาศัยแผ่เมตตา นะพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังนะอิมินาปุญญกาเมนะอุปชายาคุณุตราอาจาริยูปาการาจามาตาปิตาจายากตาปิยาแผ่เมตตาให้เขา โยม บางคนเกิดมาเนี่ยโยมตายพัดตายภาคตายจากพ่อแม่ บางคนไม่เชื่อแรงแห่งกรรม ฟังอาจารย์เจี๊ยบพูดเนี่ยเอะอะก็เอานรกมาอ้างเอาตารางมาคูเอะอะก็เรียอะไรเอะอะก็ขายวัตถุมงคลอย่าด่าอาจารย์เจี๊ยบนะอย่าด่าโยมสาธุหลับตานึกสงสารนะโยมอย่าด่านะขอให้โยมเจริญเจริญขอให้โยมรุ่งเรืองขอให้โยมปังปังเฮงเฮงให้รวยรวยเจ้าพระคุณเอ้ยนะใช่ว่ามาพูดนู่นนี่นั่นแต่ว่าโยมฉันไม่มีสตังค์วัดไม่มีสตังค์ฉันมาเป็นเจ้าอาวาสเงินไม่มีนะฉันมาหาเองอธิษฐานพระประธานในโบสถ์นะสร้างวัตถุมงคลมหากันเนี่ยเหรียญท้าวเวสสุวรรณตอนนี้ปังไปต่างประเทศโอ้โหโยมบางคนพูดบอกว่าไม่น่าเชื่อ นะไม่น่าเชื่อนะพูดแล้วเหมือนเรื่องงมงายบางคนเนี่ยเอาเหรียญท้าวเวสสุวรรณไปเนี่ยมีโชคมีลาภนะค้าขายเนี่ยเงียบซบเซามานานแต่ว่าโอ้โห ได้เหรียญหลวงพ่อเจี๊ยบไปเนี่ยชีวิตดีขึ้นพอจะขยับขยายได้บ้างพอจะมีให้ลูกไปโรงเรียนให้ลูกมีกินมีใช้ลูกอยากกินไก่ เค เอฟ ซี ก็มีตังค์ซื้อให้ลูกกินมันเป็นเพราะเหรียญนี่หรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ฉันทำอะไรฉันไม่เคยประสบความสำเร็จเลยคุณพ่อ ฉันทำอะไรลงทุนนะเสมอทุนมั่งขาดทุนมั่ง มันเป็นเพราะอะไร นะตั้งแต่ได้เหรียญท้าวเวสสุวรรณเนี่ยอาตมาภาพเนี่ยเอาไปอธิษฐานกำลาบ เอาเบี้ยแก้เนี่ยไปอธิษฐานให้กำราบนะกำราบความยากจนกำราบความนะอัปปีจังไรสิ่งที่ไม่ดีที่มันก้าวกลายราวีสังขารโยมดวงตกดวงอับอภัพโชคอะไรต่อมิอะไรเนี่ยโยมต้องเหรียญเบี้ยแก้เนี่ยของอาตมาภาพรับรองได้ว่าคงทนคงทนถาวรรับประกันได้ยืนหยัดได้ตอนนี้เพราะว่าโยมเอาไปใช้แล้วได้ผลเอาไว้กันไว้แก้ นะนี่เหรียญเนี่ยโยมตัวเหรียญเป็นตัวเหรียญที่เรียกเหรียญท้าวเวสสุวรรณกันชง นะหรือว่าคันช่องส่องตะวันหน้าเกงตะเบงมารนี่แหละเหรียญหน้าเกงตะเบงมารแล้วสร้างสวยโยมอาตมาภาพแกะบล็อกนี่นะเป็นบล็อก สาม ดี นะ ไม่ใช่ว่าบล็อกสีซัวอะไรนะโยมเนื้อเงินก็มีลงยานะตอนนี้กำลังเสกอยู่นะกำลังเสกอยู่มีลงยาสีแดง นะเดี๋ยวโยมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาเช่านะเหรียญเงินนะเพราะตอนนี้อาตมาอธิษฐานอยู่เสกอยู่ นะเดี๋ยวถ้าเสกเสร็จเมื่อไหร่ครบคาบเมื่อไหร่แล้วอาตมาจะบอกแต่เหรียญเนื้อทองทิพย์นี่เปลี่ยนได้เลยนะเหรียญเนื้อทองแดงเปลี่ยนได้เลยตะกรุดเนตรนะเป็นตะกรุด กันชงด้วยแล้วก็เสริมดวงด้วยเป็นมหากันนะเรียกทรัพย์นะกันอะไรกันคนชั่วกันคนเลวนะกันที่เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยนะกันแคล้วคลาดปลอดภัย กันหมดโยมปรารถนาอะไรโยมอธิษฐานเอาเป็นตะกรุดของอาจารย์เจี๊ยบหลวงพ่อเจี๊ยบวัดประชาโคสิตาราม และโดยเฉพาะตอนนี้ใครจะอาบน้ำมนต์โทรมาได้เลยศูนย์ แปด หนึ่งนะสี่ สาม สาม สอง หก เจ็ด หกโทรมาหาอาตมาภาพได้จะมาอาบน้ำมนต์วันนี้คุณพ่อว่างไหมคุณพ่ออยู่ไหมหลวงพ่ออยู่ไหมโทรมาที่ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม สาม สอง หก เจ็ด หก <coughs> อาตมาอาบให้หมดโยมจะยากดีมีจนนะไม่ต้องมารอคิวมารอนั่งกันที่นานๆไม่ต้องมารอนะอาบเลยนะว่าคาถาน้ำมนต์ทำไว้แล้วนะกุฏิมาถึงก็ลดเราไล่ปัดรังควานกันเลยดวงไม่ดีเคราะห์ไม่ดีลองดูหน่อยแต่ว่ามันจะดีเผื่อมันจะดีขึ้นบ้างมาให้หลวงพ่อเจี๊ยบวัดประชาเนี่ยนะมาง่ายโยมนะกด จี พี เอส มาเลย นะโยมไม่ต้องกลัวว่าเข้าถึงตัวแน่นอนไม่มีเลือกที่รักมักที่ชังยากดีมีจนจะร่ำรวยมาจากไหนไม่ต้องมานั่งรอไม่ต้องมีบัตรคิวมาเถอะ อาบกันเลยพ่นกันเลยเป่ากันเลยไม่ต้องมามีบัตรคิว มามาก่อนอาบให้ก่อนมาหลังอาบให้หลังอาจารย์เจี๊ยบวัดประชาไม่คุยนะเอาเถอะแล้วตั้งแต่อาบน้ำมนต์ไปแล้วเนี่ยชีวิตโยมดีขึ้นไหมถ้าไม่ดีเลิกมาไม่ต้องมานะถ้าโยมนะไม่รวยแล้วไม่ต้องมาหาฉันถ้ารวยเมื่อไหร่โยมกลับมาหาฉันอาบน้ำมนต์ไปแล้วถ้าไม่รวยไม่ต้องมาหาฉันถ้ารวยเมื่อไหร่กลับมาหาฉันโยมนะเออ นี่ญาติโยมให้โยมปังให้โยมเฮงละและโยมอยู่รอดปลอดภัย เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียรอดนำลูกน้องนะอยู่รอดปลอดภัยแล้วอาตมาภาพดีใจมาเวลาไหนอาบให้เวลานั้นจำไว้เลยโทรมาก่อนโทรมาก่อนศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม สาม สอง หก เจ็ด อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นหน้าจอให้ด้วยนะขึ้นเบอร์นะเออเดี๋ยวโยมโยมถ้าฟังไม่ทันก็เดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นหน้าจอให้ใครที่จะบูชาเบี้ยแก้นะไม่ได้มาโฆษณาขายของเป็นพุทธพาณิชย์มาปล่อยงูกลางลานวัดมาเล่นป๋าฮีอ่าอับดุลเอ้ยอับดุลเอ้ยไม่ใช่นะโยมนะแต่ขอให้โยมรู้ไว้ที่โยมได้ไปเนี่ยมันของจริงของจริงเนี่ยมันอยู่ตรงนี้วัดประชาโคสิตารามนี่เสกจริงบรรจุจริงโดยใช้ปลอดที่หุงแล้วอาตมาไม่ใช้ปลอดน้ำนะโยมนะท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ใช้ปลอดน้ำอาตมาใช้ปลอดที่ฆ่าแล้วฆ่าจากน้ำแล้วก็มาหล่อหลอมเป็นลูกสะกดแล้วก็มาตำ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 แต่ว่ามันมีความชื้นอาตมาก็กรอกลงไปในเบี้ยกรอกผงพุทธคุณน่ะโยมผงปัทมังผงอีทีเจผงโสรสผงมหาราชผงมหากันผงมหาระงับอยู่ในนั้นน้ำพระพุทธมนต์เทพมนต์นะอาตมาภาพบรรจุในนั้นอธิษฐานว่ายังไง ใครที่นำเหรียญท้าวเวสสุวรรณของอาจารย์เจี๊ยบหลวงพ่อเจี๊ยบไปบูชา อย่าให้เขามีหนี้มีสิน ขอให้เขาทำกินธุรกิจเขาก้าวหน้าการค้าเขาก้าวไกลหยิบจับอะไรขอให้เลี้ยงลูกเมียลูกผัวเขารอดอยู่รอดปลอดภัยค้าขายร่ำรวยไปทิศใดทางใดแคล้วคลาดปลอดภัยร่างกายแข็งแรง อาตมาภาพไม่ภาวนาให้โยมด้มจมชิบหายบอกกันตรงๆพูดกันอย่างเนี้ยขายความเป็นจริงโยมรักก็รักศรัทธาก็ศรัทธาไม่ศรัทธาไม่ว่าอะไรอาจารย์เจี๊ยบเป็นคนตรงพูดจริงถามตอบตรงนะรักก็รักกันไม่เคยทิ้งใครโยมมาจะยากดีมีจนจะให้เป่าให้เสกอาจารย์เจี๊ยบทำดังนั้น ให้โยมมาเถอะนะแต่ตอนทุกวันนี้ก็มาก็ไม่ได้หยุดได้หย่อนโยมนะอาตมาภาพก็ทำให้โยมตลอดนะไม่ว่าจะมาถวายสังฆทานอยากจะมาบูชาเบี้ยแก้จะมาบูชาเหรียญท้าวเวสสุวรรณบางคนบอกว่าได้เบี้ยไปเนี่ยโยมอาตมาไม่กล้านะสาธุไม่ได้อุตรินะเขารับเบี้ยออกไปยังไม่ถึงชั่วโมงโยมไปซื้อข้าวต้มรถมันหลุดมาข้ามถนนมาอีกไม่กี่เซนโยมถึงตัวเขา โอ้เขายกมือทุ่มหัวเลยเขาบอกเป็นเพราะเบี้ยแก้หลวงพ่อเจี๊ยบหรือเปล่าว่าอย่างนี้นะอาตมาก็บอกกูไม่รู้แล้วแต่มึงอธิษฐานปรารถนาและอธิษฐานเอา นะขอแคล้วคลาดปลอดภัยทำอะไรขอให้ลูกหลานทุกคนมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อาตมาไม่ภาวนาให้ชิบหายล่มจมแน่นอนรับประกันการันตีโดยถายาจิตเลย ถายาจิตเนี่ยภาวนาให้หมดหนี้หมดสินขอให้เขามีกินมีใช้ขอให้เขาค้าขายร่ำรวยอยู่เย็นเป็นสุขอยู่รอดปลอดภัย จะทำอะไรขอให้มีความเฮงความปังฮักเก่งเพ่งอังตัวถังจี้ไล่ใจไล่แกไหลเพ่งอังตัวหกใช้จอมิใกล้ก็ห่อจ้อสิงลี่ห่อนะขอให้เขาอู่ใช้เพียนาหนอใกล้เจียเจียซาใกล้เจียเจียนะวันนี้นะสามตัวตรงๆนะโยมเออท่านผู้ฟังก็นึกว่าอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยแปลแกเป็นจีนหรือไงเป็นคนจีนหรือเปล่าแหมพูดจีนคล่องแล้วพูดชัดด้วยนะโยมคนที่เป็นคนจีนเขามาหาอาตมาภาพเขาว่าอย่างนั้นสิงคโปร์มาเนี่ยโอ้โหตาตึงอวยเนี่ยอวยเขียนก็บอกว่าหลวงพ่อเนี่ยอาตึงนั่งบ่อยนะเขาถามว่าผมเนี่ยเป็นคนจีนป่ะผมไม่ใช่พ่อแม่ผมบรรพชนโคตรพ่อโคตรแม่ผมคนไทยทั้งนั้นไทยแท้เลยเอ๊ะทำไมตาตึงตาตึงนั่งอวยเขียงเขาว่าอย่างนี้นะเออก็บอกว่ามันมีทั้งคนจีนทั้งคนไทยดูรายการก็ขำๆกันบางคนโอ้โหหลวงพ่อเจี๊ยบนี่แกไปได้ทั้งน้ำทั้งบกนะไอ้ที่ว่าไปได้ทั้งน้ำทั้งบกนั่นไม่ใช่ตัวเฮียนะไปได้ทั้งน้ำทั้งบกเนี่ยนะเพราะว่าพูดจีนก็ได้พูดไทยก็ได้